น้ำเคยหวานครับ
ราดเข้าไปเลย อย่างงี้
อืม
อืมอืม
ลองชิมดูก่อน
ดูหน้า ดูหน้า
อืม
ก็เก็บพวกของเขาถึงเลย
มาเก็บมามาแค่นั้นพอแล้วพ่อ
ช่อ แม่หักช่อไป
ก็ใช่ไงก็หัก
ให้มด มดมันออก
หักเป็นช่ออย่างนี้ที่พ่อหัก
มดมันเยอะ
แน่พ่อ
มดเยอะนะ
นี่ครับ อืมอืม
เนี่ยมันจะมดนี่นะ
เออหักเป็นช่ออย่างนี้นะนี่เขากินเขาก็หักนั่นแหละโอ้มดมดลี่
ไป
พอแล้วรอข้างบนนั่นนะ
ไปนะ ไปเอาตะกร้าขึ้นมาเก็บบน เดี๋ยวจะส่งมาให้
อืม
นี่ครับเดี๋ยวปีนไปเก็บครับผมอืม
เจ้าของห่วงครับ
จัดไป หมดรวนรวน
อืมครับ
เอาไม้ขึ้นไปข้างบนเลย
ปีนไปแล้วอืม
นู่นถ่ายยังถ่ายพ่อยังนั่นน่ะ บิดตอนนั้นเราก็บิดเลย
อ่ะ รับนะไปไม่รับ
ชอบไง
รับยังไง
ดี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 จาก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 ไปปากกระเป๋า
สวัสดีครับ วันนี้เขยยวนพามา กินยำน้ำปลาหวานมะเคาะ
ลูกตะขอ
ลองชิมกันครับ
นี่ครับ
มาสวัสดีพี่น้อง มาวันนี้ค่ะมากินมะเคาะกันแต่น้ำเคยหวาน
นี่ครับ นี่ครับอืม
เขยยวนฮะเหย่เขยยวน
เมื่อกี้ที่เราได้ไปเก็บมาแล้วครับ
ของแซบของแซบ
เอาลองราดดู
นะครับ
นี่ อันนี้น้ำปลาหวานเนี่ยนี่
น้ำเขย
เออ
น้ำเคยหวานครับ
ราดเข้าไปเลย อย่างงี้ อืม
โอ้ยพระ
อืมอ้าว
อืม น้ำลายแตก
อ้าวกิน ชิมเขยยวนชิมก่อน
ไหนลองชิมไหมครั้งแรกในชีวิต
อืม
อ้าวมาเป็นเคยยวนไม่เคยกิน อืม
อืมอืม
น้ำลายกูหก
อ่ะน้องเอาน้อง
อืมใช้ได้
อ่า
อืม
อ่าอันอันนี้ อันนี้
อือหือ
น้าน้าเมียเขยยวน
อือหือ
กินมากเป็นยาระบายกิน
อ่า
กินมากเป็น
กินน้อยเป็นยาถ่าย
อืมกินมากเป็นยาถ่าย
นะ
กินน้อยเป็นยาระบายอืม
เออ
นะฮะ
อ
อืม
ื ม
นี่นะ ลองชิมดูก่อน
ดูหน้า ดูหน้า
อืมอืม
เออ
อือหือ
อืม
อุ้ยเป็นตาแซ่บหลาย
อื
โอ้ยน้ำลายหก
ม
น้ำลายแตกเออ
โอ้ยตายตายรอยเต้ลำเต้
ถ้าคือ
ไหนไหนไหนแม่ดูเม็ดดิตอนเด็กเอาทำอะไร
ทำตุ้มหู
เออ จะแกะเม็ดให้ดู
ถ้าถ้า ถ้าจะให้ดีกินทั้งเม็ดเนี่ย
อืม
แซ่บ
อืมขมอ่ะ
บ่ขม
ไม่ขม เราไม่ได้เคี้ยว
เพิ่นห้องว่า เมนูว่า สบายปากลำบากตูด
น้าตังลองกินไหม
โอ้ยพระโลนไปไหนแล้วล่ะ
อืมขอโทษครับ
หืม
อร่อย
อืมผมจะเอาเม็ดเนี่ยไปตุ้มหูให้ดู
อื้อหื อ
อือหือ
พี่แม่ไม่รอแล้วพี่น้ำลายแตกเลย
อืมอืม
พริกหน่อย
อืม
อืม อร่อย อืม
อ่าอืมอืม
อื้อหือ
อืม
จะแกะตุ้มหูแกะบ่เป็นเรื่องแล้วนี่อืมแตกไปแล้ว มันต้องให้มันไอ้นี่
ไม่ ไม่ทำไม ไม่แกล้งหนูเหรอ
แกะดูแกะไปตุ้มหู
อืม
สมัยเด็ก
ขนาดใส่บะกี่เม็ดยังแซ่ยังเผ็ดเลยนะพี่ก็
ๆฮะ
อืม
พริกมันเป็นพริกปลาบ้านวันนั้น
อืม
อ่าลองชิม
อ่ะ มา คนไทยอ่ะ
เอาเลย
มาลองชิมมั่ง
คนถ่ายลองชิมสิ คนบ่เคยกินเอามาจ้างกิน
อืม
ขนาดอร่อยนะ
อืม นี่ถ้ามันแก่กว่านี้มันน้อยนะโอ้
เดี๋ยวไปดูต้นนู้นก่อน
นี่เนื้อมันยังไม่แก่มันเพิ่งเดือนหกย่างเดือนเจ็ดเอง
เหรอ
อืม
เออ ต้องเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนถ้าเดือนเก้านะ โอ้โห
เอามาอีกหน่อยหนึงอีก
แล้วกินอยู่นี่ด้วย
อืมเน้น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 ๆพริกด้วย ลูกโดด
ตาบพริกแม่ก็แย่แล้วลูกเอ้ย
โอ้มันสิแกะบ่ออกก็เห็นกูจะแย่ตุ้มหูสักน้อยก็แย่บ่ออกหรอก
นี่ครับ
อื
สมัยก่อน
อ
ม
มันสิมาง่ายเถอะ
ืม
อืมเอาน้องจำ
เอาพ่อ
โอ้อ่ะนับตังค์นับตังค์นับตังค์เอาไหมลูก
น้ำตาลกินไหมคะลูก
เนี่ยนับตังค์เอาไหมคะเนี่ยอื้อหืออื้อหือหลายเม็ดกระบอก
ชิม
อืมอืม
น้าตังกินไหม
อืมอืม
เอาไหม
พริกมันแตก
ไม่เอา
พริกปลา
เออ บอกไป
อือหือ
โอ้ย
โอเคครับอืม
เปรี้ยว
ทำไมพี่ตายทำไมพี่
ตาสว่างตาแจ้งเลย
แต่ทำไม
ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ